เพราะลูกสาวของบ้านนี่เป็นผู้มีบุญญาธิการสูงก็เลยมาดูฮวงจุ้ยให้ฟรีไม่คิดตังค์โหอะไรกันนี่ตั้งแต่อ้วเข้ามาอ้วสัมผัสได้ถึงพลังงานชั่วร้ายและความเป็นอัปมงคลคนอาศัยอยู่บ้านนี้ไม่มีทางที่จะเจริญได้เลยทำอะไรก็ติดขัดแม่นมากเลยค่ะท่านซินแสเป็นห่วงแม่ของเอมพูดทั้งหมดก็เป็นเพราะเลือแหละทำไมเป็นที่ดิฉันล่ะคะมีตาหามีแววไม่แยกไม่ออกอะไรฐานอะไรเพชรลูกชายลื้อวังวังเอาแต่เล่นเก่งอัปมงคลสิ้นดีกาลากีนีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ลือสามารถแก้ชะตาฟ้าได้ด้วยการออกไปทำงานและทุกคนจะเจริญครับซินแสเป็นห่วงผมจะออกไปทำงานเลยครับผิดกันลูกสาวของลือลูกสาวของลือเป็นผู้มีบุญญาธิการกลับชาติมาเกิดใหม่หากใครทำดีด้วยแล้วก็ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองไม่จบไม่สิ้นและไม่น่าเชื่อเพียงแค่คำทำนายทายทักของซินแสเป็นห่วงก็ทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวนี้ดีขึ้นอย่างฉับพลันแม่ก็รักเอมน้องชายก็เห็นคุณค่าของเอมดีจังเลยแต่ว่าพี่ไรเดอร์เขาเล่นใหญ่ไปไหมเนี่ยเอมรู้สึกผิดขึ้นมานิดหน่อยขอบคุณมากเลยนะคะพี่ไรเดอร์เล่นเนียนตีบทแตกเลยค่ะขอบคุณที่ใช้บริการโกดไม้ของเรานะครับคุณลูกค้ามีโอกาสหน้าก็มาใช้บริการใหม่ได้นะครับหลังจากซินแสเป็นห่วงตัวปลอมมาที่บ้านน้องชายของเอมก็ไปทำงานที่ร้านขายบิ๊กไบค์มือสองแม่ก็ทำดีกับเอมรักเอมพูดจาดีๆกับเอมมากยิ่งขึ้นและเมื่อเอมแอบไปดูพินัยกรรมปรากฏว่าแม่เขียนให้แบ่งทรัพย์สมบัติให้ลูกทั้งสองคนอย่างเท่าเทียมเอมก็หลับลงอย่างมีความสุขแล้วคืนนั้นเธอก็ฝันถึงเทวดาฝันเห็นผอบปริศนาอันหนึ่งกับชายหนุ่มที่เปิดมันออกใครเขาอ่านว่าผอบกันเขาอ่านว่าพ่ออบฝันว่าเธอได้อยู่ในอ้อมกอดของเขาและฝันว่า <gasps> เธอตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจใครคือเอริกาในฝันและทำไมชื่อถึงเหมือนกับชื่อจริงของฉันเลยใช่แล้วเอมคือชื่อเล่นของเธอชื่อจริงของเธอคือเอริกาไม่รู้ตั้งกี่ร้อยปีที่ตามหาในที่สุดก็กลับชาติมาเกิดใหม่สักทีนะเอริกาฉันจะทำยังไงกับเธอดีนะถ้าลูกชายของฉันมันรู้แล้วล่ะก็มันต้องคลั่งแน่ๆ <laughs>